สวัสดีทุกคนครับ ท่านใดมีกรรไกรเก่าๆนะครับ อย่าไปทิ้งนะ สามารถเอามาลับได้นี่ของผมนี่ ตัดไม่เข้าแล้วนะทุกคนนี่จะตัดให้ดูนะครับนี่ นี่ตัดแล้วนะครับนี่กดแล้วนะทุกคนนี่ นี่ยังไงมันก็ไม่เข้านะทุกคนนี่อืมมันเฉือนไปเป็นแบบนี้ซะเดี๋ยวเรามาทำการลับกรรไกรนะครับ ที่จริงต้องหาขวดลิโพนะทุกคนหาขวดลิโพหรือหาขวดอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นแก้วแบบนี้ นี่จัดการทำแบบนี้เลยทุกคนนี่ตรงที่เป็นแก้วนะทุกคนคีบไปแบบนี้นะครับคีบไปแบบนี้ฝั่งนี้เสร็จเราก็สลับนะครับ มาฝั่งนี้ต่อ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคมจริงไหมวิธีนี้นะครับก็ใช้กันมายาวนานนะครับ แต่ถ้าดีเป็นขวดลิโพก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ขวดยาหม่องนี่ทุกคนอ่ะพอแล้วทุกคนแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งนี่นี่ไพ่เป็นพลาสติกนะทุกคนเรามาดูนะครับ นี่ทุกคนเหลือจะเชื่อเลยทุกคน เหลือจะเชื่อเลยนะครับ นี่ นี่ทุกคน ไปลองทำกันดูนะใช้ได้ผลจริงนะครับนี่นี่กรึบกรึบกรึบเลยทุกคนลองเอาพลาสติกดูนะครับพลาสติกไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า เข้านะแต่เหมือนจะคมไม่ดีทีนะทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่นะครับมาดูพลาสติกกันนี่ทุกคนโอ้โหสุดยอดลองทำกันดูนะครับได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ทักกันมาบอกได้ครับสวัสดีครับ